อันกามการุณย์ของลาดิด จากสำนักพิมพ์ ลาดิดแอนด์มูนสเคป ค่ะ ในตอนเริ่มต้น ผู้เขียนไม่ได้บอกอะไรเรามากไปกว่า นี่เป็นเรื่องของแม่คนหนึ่ง ที่กำลังเดินทางอยู่ในฟลอเรนซ์ อิตาลี แล้วก็กำลังเล่าการเดินทางครั้งนี้ให้ลูกฟัง สลับกับการรำลึกถึงอดีตระหว่างเธอกับลูกและบางผู้คน เป็นการถ่ายทอดแต่ฝ่ายเดียว เรื่องราวมาเป็นชิ้นส่วนขาดขาดเกินเกิน เป็นเราเองที่ต้องคอยปะติดปะต่อเรื่องราวทีละน้อย จากเศษชิ้นส่วนแหว่งวิ่นที่ตัวละครเฉือนเนื้อเล่า ระหว่างอ่าน มวลอากาศรอบกาย หนา หนัก อึดอัด ทำให้เราสูดหายใจเข้าออกได้ยาก หายใจไม่ออกอยู่เป็นช่วงๆ เป็นหนังสือที่อ่านแล้วอึดอัด เนิบ เหนื่อย ไม่ไปไหน นี่ไม่ใช่นิยายที่เหมาะสำหรับนักตัดสินผู้อยู่ในกรอบ เราคาดเดาเอาเองอย่างถือวิสาสะ ว่าผู้เขียนน่าจะต้องการถ่ายทอดความรู้สึกทุกข์ขมภายใน ออกมาในเชิงสัญลักษณ์ ทำให้คนอ่านรู้สึกถึงความผิดบาป สับสน ท้าทาย กล้า และกลัวปะปนกัน ตัวละครถ่ายทอดความทุกข์ใจถึงสิ่งที่อยู่ภายใน ที่เธอหรือเขาต้องแบกรับ สิ่งที่ต้องซุกซ่อน บิดผัน ปิดบัง และสิ่งที่ต้องใช้ความกล้าเพื่อเผชิญหน้ากับมัน ตรงกลางระหว่างการเดินทางไปถึงตอนจบ เราคิดอยู่ตลอดเวลาว่า หนังสือเรื่องนี้จะจบลงอย่างไร จึงจะทำให้ผู้อ่านส่วนใหญ่ลงคะแนนว่าดี ยิ่งอ่านก็ยิ่งคิด เราคิดไปตลอดการอ่านว่า ถ้าคนเป็นลูกได้รับรู้ในสิ่งที่คนเป็นแม่กำลังถ่ายทอดอยู่ในเล่มนี้ จะต้องรับรู้อย่างไร รู้สึกอย่างไร แสดงออกอย่างไร คนคนหนึ่งมีสิทธิ์ที่จะเหลวแหลก ผุพัง ได้เท่าที่เขาจะปล่อยตัวปล่อยใจ แต่เราไม่โอเคเลยกับการที่จะทำให้เด็กคนหนึ่ง เกิดขึ้นมาอยู่ท่ามกลางความผุพังเช่นนี้ ถึงเราจะไม่อาจควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ให้เป็นไปดั่งใจ แต่เราก็สามารถที่จะควบคุมบางสิ่งบางอย่าง ในส่วนที่อยู่ในความรับผิดชอบของตัวเราเอง คนเราเมื่อเล่าเรื่องตัวเอง ต่อให้เป็นเรื่องเลวร้ายขนาดไหน น้ำเสียงที่เล่าก็ยังคงเป็นน้ำเสียงแห่งความเข้าอกเข้าใจ ในข้อแม้และเหตุผลต่างๆนานาที่เราจำเป็นต้องทำ อดคิดไม่ได้ว่าถ้าเรื่องราวเดียวกันนี้ถูกเล่าผ่านมุมมองของลูกสาว การกระทำของลันจะสร้างรอยแผลบาดช้ำเพียงไหน และหนังสือเล่มที่ถูกเล่าโดยลูกสาวเล่มนั้น ก็ไม่มีใครควรค่าแก่การอ่านไปมากกว่าตัวลันเอง